สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาใน Minecraft Wasted Ladder Part 1 นั่นเองนะครับผม เริ่มมาวันแรกเลยนะครับผมผมได้ทำการหาทรัพยากรในการดำรงชีวิตนะครับผมนั่นคือการฆ่าไก่เลยนะครับผมผมทำการฆ่าไก่เลยนะครับผมหลังจากที่ผมฆ่าไก่แล้วผมก็ได้ทำการ ไปตัดไม้นะครับผมเพื่อใช้ในการคราฟต่างๆครับผมไม้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในเกม Minecraft เลยนะครับผม หลังจากผมตัดไม้เสร็จแล้วผมก็ทำการคราฟ crafting table นะครับผมโต๊ะคราฟนั่นเองนะครับผมมา craft stick แล้วก็ craft ขวานนะครับผม แล้วก็ทำการทุบ crafting table ครับผมในการขนนะครับผมแล้วก็ฆ่าวัวนะครับผม ตายครับผม งานผมก็ทำการเดินสำรวจพื้นที่ครับผมแล้วผมก็ทำการตัดไม้ไปด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมใช้ไม้เยอะแน่ครับผม ที่ผม ตัดไม้เสร็จนะครับผมผมทำการออกสำรวจพื้นที่ต่อเลยนะครับผมเพื่อใช้ในการอยู่อาศัยครับผม ซึ่งใน Minecraft Series นี้ของผมครับผมจะไม่เล่น100วันหรือว่า Hardcore นะครับผมเพราะว่าผมน่าจะทำไม่ได้ครับผมโหดเกินไปครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผมเล่น100วันจริงๆเนี่ย ผมอาจ วันที่100นี่ผมอาจจะ สร้างบ้านอยู่ครับผมยังไม่ไป The End เลยก็ได้ครับผมเลยไม่เล่นนะผมเลยสามารถตายแล้วเกิดใหม่ได้ครับผมเพราะว่าผมเล่นแค่ Survival ธรรมดาตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับผม ดังนั้นผมก็ทำการเดินสำรวจพื้นที่ผมออกทะเลซะยาวเลยแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆครับผม ใช่ครับผมเปิด experiment นะครับผม หรือตัวทดลองนั่นเองนะครับผม จากที่ผมไปเปิด experiment นะครับผมก็ไปเจอบ้าน
ก็คือ บ้านร้างนะครับผมแล้วผมก็เข้าไปสำรวจของในบ้านหลังนั้นโดยทันทีนะครับผมผมก็ไปเจอเนื้อกวางนะครับผมเนื้อกวาง แล้วพอไปอีกห้องนึงผมเปิดประตูผมก็เจอกระดูกครับผมกระดูกหก อันนะครับผม6อัน แล้วพอไปอีกห้องนึงแล้วครับผม ผมก็ไปเจอสิ่งที่น่าจะเป็นน็อตนะครับผม หลังจากที่ผมขนของเสร็จนะครับผมผมทำการออกเดินทาง เพื่อหาที่อยู่อาศัยต่อนะครับผมเพื่อหาที่อยู่อาศัยแล้วก็ออกสำรวจ ไปพร้อมกันนะครับผม แล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินไปเรื่อยๆเดินลองม้านะครับผมเดินยาวเลยนะครับผม
แล้วตอนที่ผมเดินสำรวจนี้เองผมก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งครับผมแต่ผมทำการฆ่าวัวก่อนครับผมเพื่อเอาเนื้อมันมากินนะครับผมวัวตายครับผมนะผมทำการเดินไปที่บ้านหลังนั้นนะครับผม ผมก็ทำการสำรวจรอบบ้านครับผม ซึ่งบ้าน ทุกอย่างโอเคครับผมพออยู่ได้เลยนะผมคือของไม่ค่อยพังนะผมกำแพงบ้านไม่ค่อยพัง การที่ผมสำรวจไปสำรวจมาผมก็หาทางเข้าผมหาไม่เจอผมเลยลองทุบไม้เข้าไปดูครับปรากฏว่าประตูอยู่กับเนินนะครับผมคือฝังมากับเนินดินเลยครับผม แล้วพอผมลองสำรวจบ้าน ที่ผมไปเจอครับผมผมคิดว่าบ้านพออยู่ได้ทำการนะทุบเถาวัลย์ทิ้งนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเกะกะตาครับผมมันเกะกะตามากเลยนะครับผมพวกเถาวัลย์เนี่ย นะครับผมแล้วก็ทุบๆไปเรื่อยๆครับผม อย่างที่ผมทุบผมก็ทำการซ่อมบ้านครับผมเพื่อให้บ้านดูสมบูรณ์นะครับผม ทำการอุดรูครับผม ผมทำการอุดรูพวกรู ของบ้านผมเพื่อให้บ้านปลอดภัยขึ้นนะครับผม หลังที่ผมอุดรูบ้านเสร็จนะครับผม ผมก็สำรวจบ้านดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างแล้วผมแล้วก็จะซ่อมยังไงต่อครับผมเพราะว่าบ้านค่อนข้าง ไม่พังมากครับผม ซึ่งฉากต่อไปผมจะมี jump scare ครับผมซึ่งก็ไม่โหดร้ายหรอกครับ 3 2 1 ตุ้มโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับผมตกใจมากที่ผมเล่นผมว่าแต่ซอมบี้ผมเลยฆ่ามันเลยนะครับผมก็ทำให้ผมตกใจ ผมก็ลองดูหลังคาว่ามีอะไร มีรอยแตกให้วัวเข้ามาไหมมันก็ไม่มีครับผม ผมคิดว่าวัวมัน spawn เองนะครับผม spawn ในบ้านเลยครับผม ผมเลยอุดรูดีกว่านะครับผมเพราะว่า ข้างนอกมันอันตรายนะครับผมข้างนอกมันอันตรายเกินนะครับผมผมเลยอุดรูบ้านนะครับผม ลักษณะนี้นะครับผมผมทำการขุดดินนะครับผม ขุดดินออกไปเพื่อ ทำทางออกบ้าน ครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดผมทำประตูบ้านปกติแล้วเวลาเจอซอมบี้หรืออะไรสักอย่างยามคับขันนะครับผมแล้วผมปิดประตูไม่ทันเนี่ยผมอาจจะโดนพวกซอมบี้ไม่ก็ตัวอะไรก็ได้มาฆ่าผมเลยทำ ทางเข้าบ้านเหมือนเป็นรูหนูนะครับผมเพราะว่าเวลา วิ่งมาผม วิ่งมา ถ้าประตูชั้นแรกปิดไม่ทันผมก็ปิดประตูชั้น2ทันครับผม เพราะว่ามันอันตรายนะครับผม add-on นี้มันอันตรายนะครับผมมันโหดร้ายทารุณมากนะครับผมอย่าประมาทเลยนะครับผมมันโหดร้ายมากผมเคยลองเล่นครั้งหนึ่งอยู่โดน ซอมบี้ตัวหนึ่งครับที่โดนแดดแล้วไม่เป็นไรฆ่าตายเลยนะครับผมโหดร้ายมากโหดร้ายทารุณ ผมทำการขุดหินนะครับผม ขุดหินขุดดินนะครับผมแล้วก็ทำการ ทำทางเข้านะครับผม ให้มัน ไม่อันตรายเกินไปนะครับผม นี่นะครับผมแล้วผมทำการวิ่งไปที่บ้านนะครับผมเพื่อทำประตูนะครับผมประตูชั้น2นี่ผมต้องเรียกประตูชั้น1สิ หลังจากที่ผมทำประตูชั้น1นะครับผมผมทำการเอาประตูมาวางไว้นะครับผม วันนี้บ้านก็ดูปลอดภัยครับผมแต่ยังไม่ปลอดภัยเสมอไปครับเพราะว่า บ้านยังมืดอยู่นะครับผม ตื่นมาแล้วครับผมผมก็ทำการสำรวจรอบบ้านอีกรอบครับผมแล้วผมก็ไปเจอบ้านหลังนึงที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมผมก็ทำการวิ่งเข้าไปสำรวจครับผมซึ่งในนั้นก็มีกล่องนะครับผมมีกล่องประมาณสัก2กล่องนะครับผมแล้วผมก็ไปเจอเนื้อกระต่ายนะครับผม แล้วผมก็ไปสำรวจอีกห้องนึงนะครับผมอีกห้องนึงก็มีกล่องครับแล้วผมก็เปิดกล่องแล้วผมก็เจอใยแมงมุมนะครับผมซึ่งใยแมงมุมผมว่าเอาไปปกป้องบ้านได้อยู่ครับเพราะว่าเอาไปชะลอพวก monster ได้ครับผมหลังจากผมก็ทำการเปิดหีบนี้ผมแล้วผมก็เจอไม้กอล์ฟนะครับผมตี damage 4เลยนะครับผมไม้กอล์ฟนะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะครับผมลองแค่ดาบหินนะครับผมเพราะว่าดาบหินมีความแรง5บวก5นะครับผมพลังความแรงมันมีอยู่5ครับผมดังนั้นผมต้องการตัดไม้นะครับผมตัดไม้ เพื่อไปซ่อมบ้านต่อนะครับผม หลังจากตัดไม้เสร็จผมก็นึกพิเรนครับผมก็ทำการ craft pickaxe หินขึ้นมาครับผมแล้วก็ทำการไปถ้ำนะครับผมด้วยท็อต9อันครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ควรไปครับผมเพราะว่ายังไม่มีเกาะด้วยซ้ำผมก็เข้าไปแล้วครับผม แล้วผมก็ไปสำรวจ พื้นที่นะครับผมพื้นที่ แล้วก็วางท็อตไปเรื่อยเพื่อไม่ให้มันมืดเกินเดี๋ยว monster เกิดนะครับผม อย่างที่ผมวางผมก็ว่าสำรวจไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไปเจอถ่านครับ ซึ่งผมก็ต้องการถ่านนะครับผมผมเลยทำการ ต่อบล็อกขึ้นไปผมต่อบล็อกขึ้นไปไม่เชิงต่อบล็อกครับเพราะว่ามัน ขุดได้อยู่นะครับผม แล้วผมก็ขุด ถ่านนะครับผม ซึ่งมีแค่4ก้อนมันน้อยมากครับผมน้อยมาก หลังจากนั้นผมก็ทำการลง เหมืองที่ลึกขึ้นไปอีกครับลึกลงไปอีก แล้วผมก็ไปเจอแมลงสาบครับผมนี่ครับคนที่ กลัวแมลงสาบไม่ควรโหลด add-on นี้มาเล่นนะครับเพราะว่าน่ากลัวมากครับผมแมลงสาบครับผมตัวค่อนข้างใหญ่เท่าไก่เลยนะครับผม แล้วตีทีมีพิษด้วยนะครับผม แล้วก็มีแมงมุมนะครับผมซึ่งตอนแรกผมก็หาวิธีตีมันอยู่ครับผม นะครับน่ากลัวมาก ซึ่งมันก็ตีไม่ค่อยได้เพราะผมไม่รู้ว่า hitbox มันอยู่บริเวณไหนครับผม พอผมตีปุ๊บ pickaxe AX X ผมก็แตกเลยผมขวานผมแตกเลยนะครับผมผมก็จะใช้ไม้กอล์ฟนะครับผมไม้กอล์ฟ ตีมันนะครับผมแต่มันก็ไม่ตายนะครับผมเพราะมันอึดพอตัวครับผม แล้วผมก็โดนตีกลับแล้วผมก็เจ็บมากครับเพราะว่ามันตีทีนี่หายไปสัก 4-5 หลอดหัวใจเลยนะครับผม ผมเลยไม่อยากประมาทแล้วมันก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ก็จะสู้กับมันไปเรื่อยๆผมตีมันตายไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีแมลงสาบอีกแล้วครับผมแมลงสาบ วิ่งเร็วแล้วก็ตียากด้วยแล้วจู่ๆแมงมุมตัวนี้ก็ respawn ไปต่อหน้าเลยครับผม แปลกใจมากเลยครับผม แล้วผมก็พยายามหาวิธีฆ่าแมลงสาบไม่ได้สักทีนะครับผม ผมเลย จะลองเอาบล็อกนะครับผม เอาบล็อกวางไว้ครับผม แต่ผมรู้ไม่ว่ามันขึ้นมาได้ แล้วมันขึ้นมาฆ่าผมตายเลยนะครับผม แมลงสาบนะครับผม โหดมาก หลังจากที่ผมวิ่งลงมาเอาของผมเจอแมลงสาบนะครับผม ซึ่งมันวิ่งขึ้นมาฆ่าผมนะผมวิ่งเร็วมากครับผม ใครกลัวแมลงสาบไม่ควรดู แล้วมันตีแรงติดพิษด้วย ผมก็ตีกับมันครับ แต่ผมแพ้ครับ มันฆ่าตายครับผม แต่ผมพอผมโดนฆ่าตาย ผมก็ต้อง วิ่งไปที่ถ้ำเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าของมัน respawn ภายใน10 นาทีนะครับผม ผมจะไม่ผิดนะ ผมก็ทำการวิ่งไปที่ถ้ำนะครับผม เพื่อไปเอาของคืนนะครับผม เพราะว่าผมตาย2รอบเลยครับผม ลงถ้ำตาย2รอบเลยครับผม ผมก็ทำการวิ่งไปที่ถ้ำผม วิ่ง speedrun เลยนะครับผม ผมก็วิ่งวิ่งวิ่งนะครับผม วิ่งเพื่อไปเอาของนะครับผม แล้วผมก็ภาวนาว่าไอ้แมลงสาบเนี่ย respawn ไปแล้ว แล้วมันก็ respawn แล้วครับ แล้วพอผมรู้ผมก็ตั้งสติแล้วก็วิ่งเอาของก่อนเลยครับ วิ่งเอาของข้างบนก่อนให้หมด พอเอาของข้างบนเสร็จผมก็ทุบบล็อกอันนี้ออกครับผม ทุบบล็อกดินออก แล้วก็ ใช้ความกล้าทั้งหมดของผมที่ผมมีครับผม วิ่งไปเอาของครับผม พอวิ่งเอาของได้เสร็จผมก็รีบต่อขึ้นมาเลยนะผม เพราะว่าข้างล่างมันอันตรายนะครับผม ผมทุบบล็อกดินออกทำไมไม่รู้นะครับผม ผมทำการนะสร้าง รั้วดินนะครับผม เพื่อไม่ทำให้ตัวเองตกลงไปโดนฆ่าตายนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างโหดนะครับผม โหดมากนะครับผม ตีไม่กี่ทีแล้วก็ตายแล้วนะครับผม พอออกมาจากถ้ำนะครับผม ผมก็ทำการฆ่าไก่ครับผม เพราะว่าผมค่อนข้างหิว พอตัวเลยนะครับผม เข้าบ้านนะครับผม แล้วผมก็เอาเนื้อไก่เนื้อกระต่ายนะครับผม มาเผานะครับผม เพราะว่าผมก็ หิวนั่นเองนะครับผม เอาเนื้อไก่ไปเผานะครับผม ซึ่งถ่านชิ้นเดียวก็เผาเนื้อได้เยอะพอตัวนะครับผม แค่ถ่านชิ้นเดียวเนี่ย ผมก็ทำการเผา เนื้อไก่นะครับผม เนื้อไก่ พอเผาเสร็จนะครับผม ผมก็เอาเนื้อกระต่ายเผาต่อนะครับผม พอเนื้อกระต่ายเผาเสร็จผมก็เอาเนื้อกวางเผาครับผม และผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม บาย